อืมแล้วเรา
เอาเอาลูกชิ้นมีอะไรบ้างเนี่ย หืม
กินอะไรเดี๋ยวเอาชามมันเทเขาใต้ทูบมา
กินกล้วยทอดไปหลายชิ้นแล้วเหรอ
เนี่ย
เพราะว่าหนู
แล้วแก้มพลอยมันจะมาเองหรือมันให้ไปรับหรอ ฮะ
ไปรับ
มันให้ไปรับ รับกี่โมงอ่ะ อืม
อืม
จะได้มันไปนุ่งกี่โมงไม่รู้จะได้ทอดไก่ให้มัน รถแก้มฟ้ามาแล้วมั้ง รู้อีกทีอ่ะ นี่จะให้อ่ะ
อะไรอ่ะ
ของตำรวจ มันเหมือนรถผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่ว่า
อืม ลูกชิ้นปลา
นะ
อันนี้เลยลูกชิ้นปลา อร่อย อืม คืออะไรอะย่า
กินเนี่ย
ไม่ใช่เออของแฮมด้วยมันคืออะไรเหรอ
กุญแจมันเป็นพวงกุญแจ
<laughs> อ๋อ
มาอย่างนี้
อืม
โทษอย่างดิ อันนี้เอากินก็ล่ะอาม เขาลง ถือไว้ อืม อ๋อ
ไอ้โจ๊กอ่ะโจ๊ก โจ๊กอ่ะไอ้ช่างโจ๊กอ่ะ มันจำแม่ได้แม่จำมันไม่ได้หรอก
เออ
เออไอ้ที่ซ่อมรถนะ ครอบครัวเนี่ยแม่พี่ส้มบอกว่านะแล้วแล้วผม
ไปเมียเหรอ
คนเดียวมั้ง มาโต๊ะมันก็มีผู้หญิงแต่มันก็ไม่ได้เมียมันไม่ได้ไปหรอก บอกบอกตอนนี้ไม่ได้ไปนานแล้วบอกว่านะบอกว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วไม่รู้
ย้ายย้ายอ่ะ ให้น้ำโพยแล้วเหรอ
แล้วเหมือนมันย้ายแล้วแหละมันบอกมันบอกว่ามันย้ายไปอยู่ตรงไหนมัน โอโบต้มมันค่าเจ็บมันเลยไม่ได้มา กินแล้วน้ำไหมล่ะ ต้มเอาไหมล่ะเนี่ยเยอะอยู่
อร่อยเปล่านะ
น่าจะอร่อยแล้วน่าเนี่ยดูท่าแล้วอะ
ข้าวหน้าอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องเทก่อน
ข้าวผัดอะไรอ่ะ
ข้าวผัดไม่รู้ข้าวผัดอะไร เมื่อกี้ที่งานก็มีข้าวผัดแล้วก็อะไรก็อะไรไม่อร่อย เด็กลุงอะลูก
อ้าว <laughs> ไม่รู้อ่ะ
อาปาก
ม
เนี่ยเราไม่ได้ไปเราก็มีของกินเยอะแยะ
<laughs> ก็เราไปงานทอดกฐินมาเหรอ
เออป้าดาวเอาไปเอามาจากวัดทำเอาวัดอะไรทางนู้นไกล ไปกับพุทธเจดีย์อะ ที่เมื่อก่อนย่าเคยไปอะ แล้วหน้าไม่ให้มาถุงใหญ่เลยวะ หมูมือเต็มเลย
เส้น เส้นอะไรอะย่า
เป็นใหญ่
เป็นแบบน้ำข้นๆน่ะเหรอ
อืม อืมก็อร่อย เอาไหมยา
ข้าวผัดข้าวผัดอะไรอะย่าพูดถึงอะ
แบ่งให้ เดี๋ยวดูไป
แต่ว่ากินราดหน้าดีกว่า
อืมข้าวผัดเหมือนกินจะบูดไหมอ่ะวะเพราะมันใส่ไอ้นี่มาแล้วไง
ว้าย
มันแออัดยัดเยียดเอาราดหน้าดีกว่าราดหน้าไม่บูด
ย่าแบ่งใส่ไหน
เนี่ยใส่ถ้วยให้ เดี๋ยวเลือกไม่เอาผัก
อ๋อย่าเอาถ้วยมาเหรอ
อืมแต่ราดหน้าน้ำมันข้นไป เลือกเส้นก็เลือกลูกชิ้นเลือกหมูให้
ต้องไปจุกลม จุกลม นี่เห็นเยอะเลย จุกลมหรอก เฮ้ยจุกลมอ่ะ
เอาลูกอ่ะ
เนี่ย
ว้า ไหนช้อนอ๋ออยู่นี่
มีผัดมันรู้บูดป่ะต้องดูก่อน เพราะของมันนานเนี่ยมันอับนะ อืมมีผัดก็ว่าน ที่นู้นก็มีอบวุ้นเส้นเหมือนที่ย่าอบให้หนูกินเมื่อวานนะแต่ว่าย่าอบอร่อยกว่าอีกเค็ม กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ไม่มีใครกินหรอก เพราะปลาก็ไม่อร่อยมีแต่น้ำ อืมกินกระทอดกระทอดก็อร่อยจริงกันนะ
ใช่
กล้วยมันลุกมันงอมอะ
ไปว่าไงผ่าน
จ้ะ
น่ารักนะ โอ้โหไม่ไปหรอก
วัดไป
โทรหาแม่พลอยว่าจะเอาอะไรกิน
อืม
มึงบอกมึงบอกแล้วสองโมงไปรับ
ฮะ
มึงบอกสองโมงไปรับ
สองโมงให้มึงไปรับนี่กี่โมง
ใครสองโมงอ่ะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยแม่จะด่ามันว่ามันจะเอาอะไรไปกิน
งานถาม
ฮะ เออแม่จะได้เตรียมทำถ้าจะเอาไก่ทอดจะได้มักไก่ไง
กินกล้วยดีกว่าไม่เอาละน้ำ
ฮะ
ราดหน้าไม่เอาแล้ว
อืมไม่อร่อยนะ
อืม กล้วย อร่อยอันนี้อร่อย ให้ย่าไปส่งพี่พลอยไหม
เดี๋ยวดูกัน ถ้าไม่มีใครไปเราเราก็ต้องไปไงเราไปช่วยเอารถลง เอาเอาอะไรไปกินโรงเรียน
มีอะไรกินอ่ะ
มีไก่จะเอาข้าวเหนียวไก่ทอดหรือจะเอากินกับข้าว
ข้าวเหนียวไก่ทอดก็ได้
ไก่ทอดแบบวันนั้นนะนะ
เออไม่ต้องเยอะนะ
เออแล้วก็เอาไข่เอาไข่ต้มไหม
ไม่เอา
เหรอเอาข้าวเหนียวไก่ทอดอย่างเดียว
นี่อะไรเนี่ย
ใช่
กล้วยทอด
เออ
ให้พ่อไปรับเลยเปล่า
ให้พ่อไปรับเลยนะ
ได้
เออเออเดี๋ยวย่า เดี๋ยวย่าเตรียมทำไก่ให้
โอเคโอเค
นั้นนั้นอยู่ที่ไหนนะที่วัดเออ เรื่องคุณโกแกโกแก น่าจะยังไม่กลับจากวัดนะ จะได้มักไก่ไว้ไง เดี๋ยวย่าไปล้างไก่หมักไก่ เอาไว้กินก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเวลาหิวหิวไม่มีอะไรกินย่าจะได้กิน
อะไรอ่ะ
จากหน้า อันนั้นมาเปล่า
ไม่
อันนั้นถ้ามีตังค์ไม่ค่อยมาหรอก
เอาไปมั้ง มีมีมีเสียเหรอ
มีเสียเปล่าย่า มีเสียเปล่า ไม่เสีย
ว่าว่าแต่ข้าวมา
ข้าวผัดน่ะอืมเสีย
พอแล้วพอแล้ว ไม่จะล้างคน
ไม่ใช่กล้วยทอดแล้วกล้วยนิ่ม
นางเฝ้าหน้าบ้านดีนะ
จ้า
พ่อมา
อุ้ยเบียร์ลื่น โอเคก็ รีวิวบรรยากาศให้ฟังเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ตามภาษาคนชอบบันทึกบรรยากาศ ถ้าพูดถ้ามีคำพูดอะไรที่ไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน โอ๊ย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  เดินเตะ โอเค จบแล้ว บ๊ายบาย